ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายนีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะแม่กลับมาอยู่กาฬสินธุ์อีกแล้ว ก็ออกมาแวะซื้อของแล้วนึกอยากอยากมาก อยากอะไรเดี๋ยวมาดูกันจะนี่เลยจ้า ป้าแนนมันคือข้าวปุ้นน้ำนัวนั่นเองทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าเคยกินกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าแบบ นงนงนิดนิด เส้นขนมจีนเส้นสดแบบบีบใหม่ๆสดๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีผักเคียงเนาะ อันนี้บรรยากาศร้านนะ ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับร้านบาร์หอยเลยเห็นไหมนี่ นี่ มีของหวานบุฟเฟ่ด้วยสิบบาท ร้านก็เป็นสัดเป็นส่วนดีนะคะทุกคน บรรยากาศเนาะตอนนี้ตอนบ่ายไม่มีลูกค้าเราก็เลยโอเค ถ่ายได้แหละ ถ้ามีคนเยอะเราก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายหรอกบางทีเกรงใจคนอื่นแล้วก็แอบอายๆด้วยนะ เดี๋ยวเรามากินขนมจีนน้ำนัวของเรากันเลยดีกว่าจ้า น่ากินมาก เอาละขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรากินเองของเราคนเดียวนะ วิธีกินมันก็ง่ายๆแหละ เอาขนมจีน ปริมาณที่เราชอบนะ ตักน้ำปลาร้ามาราดเลย นี่ นี่ อืม น่ากินมากทุกคน แล้วก็ ใส่ผัก ลงไปนะคะ ใส่ผัก คือวันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวอะไรนะ เพราะว่า ก็เลยไม่ได้ติดไม้กันสั่นมาเนาะ มุมกล้องอาจจะแปลกๆไปบ้างไม่เป็นไร นี่ ขาดไม่ได้ต้องใส่พริกด้วย นี่พริกป่น นะ เพิ่มความแซ่บเพราะว่าในน้ำปลาร้ารู้สึกว่าเขาจะ เป็นปลาร้าเพียวนะ ไม่ได้ปรุงรสมาค่ะ โอเค เสร็จแล้วคลุกเลย คลุก ตก แซ่บปลาร้ากระเด็น
อร่อย
ไอ้ต้นนี้พริกป่นหมดแล้วจ้ะแม่
นี่ไปก่อนแล้วไปเติมใหม่
ขอบคุณจ้า
A few moments later.
อิ่มแล้ว ผลงาน
แนะนำต่อไปเลยค่ะเด้อ
อ่ะนั่งคุย
แนะนำให้แน่ค่ะว่าร้าน
นั่งคุยกับแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ร้านอยู่ไหนจ๊ะแม่
อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
เยื้องบิ๊กซีกาฬสินธุ์
ขายอย่างแน่นอน
ขาย ข้าวขนมจีนเส้นสดแล้วก็มียำ ยำทะเลมีข้าวผัดมีผัดกะเพราผัดกะเพราหมูกะเพราไก่
จ้า อ๋อมีหลายอย่าง
ค่ะผัดไทยอะไรเนี่ย
เมนูใหม่ข้าวปุ้น
เขาเอเอเขาเรียกปลาร้านัวเมนูใหม่
ข้าวปุ้น มาแซ่บคัก
ปลาร้านัวค่ะเมนูใหม่ค่ะ
จ้า นะ เดี๋ยว ถ้าใครอยากกินปลาร้านัวมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว
ค่ะ
จะให้ดูพิกัดข้างหน้าค่ะ นี่ร้านเรา คันเห็นป้ายนี่เด้อไตทุนข้าวปุ้นสาว แวะโลดจ้า เอ๊
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เพื่อนรอต้อนรับอยู่
ค่ะค่ะ
กินไปเมาส์มอยกับ เจ้าของร้านไปสนุกสนาน <laughs> ข้าวปุ้นสาวแล้วก็มีนี่
ค่ะ นี่ครับก็มีน้ำยาป่าอันนี้น้ำยาป่านี่เป็นป่าเป็นเป็นปลาทูต้มไงเป็นปลาทูต้มแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำยาไก่ไก่กะทิ
เนื้อปลา อืม อ่า
เนี่ยเป็นไก่กะทิตัวนี้
จ้า
ตัวนี้จะเป็นไอ้น้ำพริกหมูสามรสที่ออกเปรี้ยวหวานเหมือนหมี่กะทิ
ว่า เออน้ำพริกนี่ไม่เห็นนานแล้วนะเนี่ย
แล้วแล้วอันนี้มันจะเป็นปลาร้านัวแหละที่ที่ที่
อร่อยมากค่ะอันนี้
ที่กินเมื่อกี้เนี่ย
แซ่บแซ่บ
ค่ะ จะมีสี่น้ำยา
ตาย
หลักๆแล้วก็
ตามสั่งส้มตรงส้มตำมีหมด
ส้มตำส้มตำไข่เค็มอะไรแบบนี้ก็มีไข่ดาวไข่เจียวอะไรมันคือ ของหวานนี่มันจะเป็นกะทิก็จะเป็นกะทิสดนะคะ
ป้าป้าแม่ภูมิใจนำเสนอขนาดเลย
เป็นกะทิสดเนี่ยกะทิสดไม่ใช่กะทิกล่องนะ
อืม จ้า
เอาตอนมาตอนเช้าก็มา
น่ากิน แต่กินไม่ไหวแล้ว อันข้าวปุ้นให้หลายหลายดี
ค่ะ
แน่นอนใครกินจุก็ยังอิ่ม
ถ้าสามสิบห้าบาทนี่จะสองตะกร้า
อ่า
สำหรับคนกินเยอะ
อันนั้นสามสิบห้าเหรอจัน
ถ้าคน ค่ะ
ใครถือแค่
<laughs>
<laughs> นึกว่านึกว่าประมาณสี่สิบห้า
ถ้า
อืม
ถ้าเขาไอ้ขนมจีนเป็นชุดเล็กเนี้ยสองตะกร้าจะสามสิบห้าบาท
อ๋อ จ้า
แล้วถ้าถ้าเอากลับบ้านก็จะเป็นห้าสิบสี่สิบอะไรประมาณนี้
อ๋อจ้ะ ป้ากินจนกินจนอิ่มสามหาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะบางคนมามาสามสี่คนกินร้อยเดียวชุดละร้อยนี่กินได้ห้าตะกร้า
อ่า อ่า ดีแท้ดีแท้
ค่ะ ร้อยนึงนี่กินแทบบ่เบิดผลละบางคน
จ้า จ้าวันนี้ก็อิ่มมากอร่อยมากสบายกระเป๋ามากเลยกับเมนูข้าวปุ้นน้ำนัวที่ร้านใต้ถุนข้าวปุ้นซาวเด้อพิกัดอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนั่นแหละนะจ๊ะคือถ้าใครผ่านไปผ่านมา แวะไปกินกันหน่อยแม่แกน่ารักอาหารก็อร่อยขายก็ถูกที่นั่งก็สะอาดสะอ้านดีมากเลยอ่าถ้าใครไม่อยากฝ่าแดดร้อนๆมาก็จะใช้ไดโน Delivery ก็ได้หรือว่าแพนด้าเพื่อนก็มีบริการเด้อ ถ้ายังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้แม่ด้วยนะแล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรหรือกินอะไรนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย